สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วหายไปโดนนะพี่น้องจ๋า กินตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นนะพี่น้อง คือจะกินเอียงอัน ส้มๆ เผ็ดๆส้มๆพี่น้องเอ้ย ไปโรงพยาบาลนั่งก็มานั่งรถอันสองแถววินรถ กลับมาโอ้ยจิมัน เมื่อยนั่นก็สิกลับมา แบบกินอิหยังเผ็ดๆส้มๆ แวะซื้อชะอมเอาผักกันผักขา กับข้าวปุ้นอยู่ตลาด เขามานำ แบบเรื่องเอ้ยช่วง ซุ่มอยาก ไปหาหมอพี่น้องเมื่อย ก็เลยไปหาหมอ หมอว่าน้ำตาลในเลือดหลาย อย่ากินอันของหวานหลายเด้อว่าซั่น ถามว่ามัก กินของหวานบ่ว่าซั่นโอ้ยมันก็มักนะพี่น้องของหวาน เขาว่าช่วงนี้งดหน่อยนะว่าซั่น โอ้ เลี้ยงคนหน่อย ปีหนึ่ง ว่ามันเฒ่าไป10 ปีพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ลูกอ่อน บ่ได้เฮ็ดอิหยังกับตนกับตัวเจ้าของ เมื่อยแฮง มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเด้อพี่น้องจังได้เฮ็ดคลิป เอาเพิ่นไปฝากไว้นำคนเลี้ยง แม่ไปหาหมอ เดี๋ยว5 โมงแลงก็สิไปรับเอา ห้องน้ำมือใหญ่น้ำมือยาก แห้งใหญ่แห้งมึน เว้ายาก ว่าพี่น้องแซ่บอีหลีเด้ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ตำข้าวปุ้นกับผักขานี่น่าละเข้ากันแท้ สมพอเบิ่งอันหลายๆคลิปเพิ่นมีแต่ผักขามาแกล้ม แซ่บ ผักขาก็แพง กำ25 บาท กำ25 บาทพุ่นเด้อพี่น้อง ผักขาก็ได้ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนจนพี่น้องลืมไปแล้วล่ะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนกับชีวิตสาวโรงงานเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด คันอยู่กับลูกน้อยหั้งบ่ได้เฮ็ดซ้ำเฮ็ดหยังบ่ได้ บ่มีผู้เอาเปลี่ยน คันว่าพ่อมันก็บ่อยู่นำ อยู่แต่นำแม่ โอ้เผ็ดอีหลีพี่น้องเผ็ดอยู่เด้อ เห็นมันเป็นขาวๆสิก็ได้ เอาพี่บักหลายหน่อย เจ็บแขวเลยนี่ ยำอิหยังก็บ่ได้ ว่าสิซื้อบักเขือมากินนำ โอ้ยคือสิยำบ่ได้ดอกพี่น้องเจ็บแขว เป็นกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปได้ เป็นกำลังใจให้อัน สะแม่ลูกอ่อนนะ แม่ลูกอ่อนหัวฟู เลี้ยงลูกปีหนึ่งว่ามันเฒ่าไป10 ปี เดือนหน้าเพิ่งก็ได้ขวบเลยพี่น้อง ไวอยู่ดอก แป๊บๆอาจสิได้ปีหนึ่งแหละ กำลังใจให้น้องนาวานำเด้อ อ่อนคักพี่น้อง แซ่บๆบ่หึ่นเด้ บ่เหม็นพร้อม ฝนสิตกเด่น เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยเลิกงาน2 ทุ่ม ว่าสิไปหาเอาลูกบ่ได้พี่น้อง ฝนตกแห้งหลาย พาฝนไป หับเอาแล้ว ว่าสิไปหับเอาลูกบ่ได้ เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเลิก2 ทุ่ม ชีวิตสาวโรงงาน แล้วก็ชีวิตแม่ลูกอ่อน บ่มีเวลาเป็นของเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็ ผมก็บ่ได้หวี ตื่นขึ้นมาก็วุ่นวายกับลูก แต่งเครื่องให้ลูก ไปส่งลูกก็ฮอดเวลาเฮ็ดงานไปส่งลูกกลับมา ชีวิตข่อย บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ภาระหลาย ค่าเลี้ยงลูกก็ วีคละเกือบ 2,000 พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้กินอิหยังดอก แพมเพิร์สอีก นมอีก บ่มีผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเลี้ยงนาวาอยู่ได้บ่ มาซอยเลี้ยงกันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเลี้ยงน้องนาวาได้เป็นหยัง น้ำหนักอีแม่เดี๋ยวนี้ลง โอ้ยว่ามันลงสิ 6-7 โลแล้วบ่พี่น้องไปสั่งเมื่อเช้า69 กิโล จาก75 76 วีคนี้งานก็หายไปมื้อนึง หลายนาทีแล้วพี่น้อง คลิปมันบ่อัน นี่ มันบ่มีผู้ติดตามหลายมัน อัดยาวไปมันก็บ่อันนี้ สินั่งกินเล่นเบิดอยู่ดอกเบิดคลิปนี่ ปิดคลิปแล้วก็นั่งกินเล่นพี่น้อง เบิดแท้ละเมื่อย วิ่ง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้จำนี้นะเนาะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อัน แม่ต๋อยน้องนาวาได้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า